พี่น้อง มื้อนี้ก็พาลงมาเบิ่งสวนอีกคือเก่าเนาะจ้า สวนอ้อยเฮา แปลงที่เฮาได้สางใบไปเมื่อวานนี่เนาะจ้า อันนี้เป็นแปลงที่เฮาสางใบเมื่อวานนี่เนาะจ้า เฮาก็มัดมันไว้เนาะจ้า อันที่มันล้มเนาะ เพราะมันเสียหายจากน้ำท่วม สภาพมันก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะพี่น้อง เมื่อวานนี่เฮาลงมาสางใบเนาะจ้า มาเบิ่งว่ามันยังเหลืออยู่บ่เนาะจ้า จากที่น้ำท่วมไป ก็เหลือรอดแหน่ส่วนน้อยเนาะจ้า ยังพอเอาไปเฮ็ดพันธุ์ได้เนาะจ้า พอขายคั้นได้เนาะ พอคั้นขายได้เนาะจ้า ความเสียหายหลายหลายพี่น้อง มาลองประเมินเบิ่งแล้วก็ สวนนี่ก็แทบจะบ่เหลือเนาะพี่น้อง เหลือไว้เฮ็ดพันธุ์บ่กี่แถวเนาะจ้ะ นั่นล่ะจ้ะ แต่ฝั่งข้างหลังพู้น ไกลๆ พู้นเนาะพี่น้อง ก็คือถืกน้ำท่วมเนาะจ้ะ อันนั้นคือตายแล้วเนาะจ้ะ บ่รอดเนาะจ้ะ สภาพคือมันน่าจะใช้บ่ได้แล้วพี่น้อง อันนี้คือที่ยังใช้ได้อยู่เนาะจ้ะ เฮาก็เอาสางใบออกมัดไว้เนาะจ้ะ เพราะว่ามันล้มเนาะพี่น้อง มันบ่ได้กบตอเนาะจ้ะ เพราะว่าน้ำมันมาไวเนาะจ้ะ ปีนี้เฮาเฮ็ดบ่ทันเนาะจ้ะ เพราะมีอีกหลายสวนเนาะจ้ะ สวนนี้ก็เลยได้ส่ำนี้ล่ะจ้า ปกติเฮาปลูกอ้อยเป็นหลุมเนาะพี่น้อง หลุมหนึ่งหลุมหนึ่งเฮาก็จะได้อยู่ประมาณ 10 ถึง 20 ลำเนาะจ้ะ แต่พอมาสวนนี้เนาะจ้ะ อ้อยหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งของเฮาเนี่ยพี่น้อง สี่ห้าลำแหมพี่น้อง จากเคยได้หลุมละ 10 20 ลำเนาะจ้ะ สวนนี้ได้หลุมละสี่ห้าลำเนาะจ้ะ เฮาก็บ่ค่อยโอเคเท่าใดเนาะจ้ะ แต่ว่ามันก็เฮ็ดหยังบ่ได้เนาะพี่น้อง เพราะว่าน้ำมันท่วม หน่อที่มันจะขึ้นมาใหม่มันก็ถืกน้ำท่วมเนาะจ้ะ เน่าถิ่ม มันก็เลยเสียหายเนาะจ้ะ จากที่ควรจะได้ 10 20 ลำ ก็บ่ได้เนาะจ้ะ ก็เหลือแค่สี่ห้าลำ สำหรับสวนนี้ก็คือเสียหายหลายเนาะจ้ะ เพราะมันเป็นอ้อยตอแรกเนาะ พอมันถืกน้ำท่วมปุ๊บ มันก็เน่าทิ้งเลยจ้า เอาบ่ทันเนาะจ้ะ เนี่ยจ้ะ สภาพสวนอ้อยคั้นน้ำของเฮาเนาะจ้ะ ที่รอดจากน้ำท่วมเนาะพี่น้อง